อ้าวเริ่ม
มาจะกล่าวบทไป ถึงนนทกน้ำใจกล้าหาญ ตั้งแต่พระสยมภูวยาน ประทานให้ล้างเท้าเทวา อยู่บันไดไกรลาศเป็นนิจ สุราลิตตบหัวแล้วลูบหน้า บ้างให้ตักน้ำล้างบาทา บ้างถอนเส้นเกศาอุ้มไป จนผมโกนโล้นเกลี้ยงถึงเพียงหู ดูเงาในน้ำแล้วร้องไห้ ฮึดฮัดคับแค้นแน่นใจ ตาแดงดังแสงไฟฟ้า เป็นชายดูดูมาหมิ่นชาย มิตายก็จะได้เห็นหน้า คิดแล้วก็รีบเดินมา เฝ้าพระอิสราธิบดี มึงอย่าให้รู้ว่ากูลืมบทนะ
ทูลองค์ พระอิศวร
ทำไมมึงไม่ไหว
ข้าอยากจะขอพร ให้เหล่าเทวดาไม่กลั่นแกล้งข้า
ได้สิ เจ้าอยากได้อะไรล่ะ
ข้าอยากได้อาวุธ เพื่อเอาไปจัดการ พวกเหล่าเทวดา ไม่ป้องกันตัว
พูดเสร็จพระอิศวรได้มอบนิ้วเพชรที่ชี้ไปที่ใครคนนั้นต้องตายให้แก่นนทก เมื่อนนทกได้รับนิ้วเพชรมาจึงไปดักรอเหล่าเทวดานางฟ้าที่เชิงเขา เมื่อเหล่านางฟ้าเทวดาได้มาถึงแล้วจะเข้าไปรังแกนนนทกอีกครั้ง
มันจบแล้วไอ้น้อง นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นนทกได้สังหารเทวดานางฟ้าอย่างชอบใจสนุกสนานและไล่ฆ่าเทวดานางฟ้าที่เหลือ พระอินทร์ที่บินมาจากไหนไม่รู้ได้มาเห็นภาพทั้งหมดก็ตกใจและรีบไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อบอกเรื่องที่วุ่นวายที่เกิดขึ้น
ท่านครับเกิดเรื่องขึ้นแล้ว มียักษ์ตัวหนึ่งได้ใช้นิ้วเพชรฆ่าเทวดานางฟ้า เราจะจัดการมันยังไงดี ถ้าเราปล่อยไว้เราจะชิบหายวอดกันหมดแน่
มีเรื่องเดียวไปเรียกพระนารายณ์เข้ามา
พระนารายณ์ที่ถูกเรียกตัวมาก็ได้ออกมาจากถ้ำและไปเข้าเฝ้าพระอิศวร
รับช่าง ข้าพวกมัน ก่อนที่ทุกอย่างจะชิบหาย
พระนารายณ์ได้ยินเช่นนั้นจึงไปดักรอนนทกที่ป่าและแปลงกายเป็นนางอัปสรเพื่อที่จะลอบสังหารนนทก หลังจากพระนารายณ์ในร่างนางอัปสรได้เดินไปหานนทกที่กำลังเฉมเชยกับอำนาจอยู่ เมื่อนนทกได้พบนางอัปสรได้ตกตะลึงกับความสวยของนางอัปสรทั้งหน้าสวยตาสวยปากสวยราวแม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม และคิดอยากจะจีบนางอัปสร
โอ้แม่สาวน้อย ขอจีบได้ไหม
อุ้ยค่ะจังเลยค่ะ แต่พี่ต้องเต้นกับหนูนะคะ นนทกที่หลงกลให้นิ้วเพชรชี้ไปที่ขาของตนจนหักและล้มลงไปอย่างเจ็บปวด พระนารายณ์ร่างนางอัปสรได้เผยร่างที่แท้จริงออกมาก่อนที่จะเหยียบไปกลางหน้าอกของนนทกอย่างแรง มึงก่อนดิซอ
เสียเท้าเจ้าหา
เจ้าขี้โกง
คนที่ใช้อำนาจที่ผิดอย่างเจ้าน่ะ คนมันพูดอย่างสาสมแล้ว
เจ้าขี้โกง
ฮะเชื่อหน้า ขอให้เจ้ามี10หน้า10หัว20มือขอให้ข้าเป็นมนุษย์ธรรมดา
ข้าไม่เชื่อ เจ้าฆ่าข้าอยู่ดี
พูดมากอ่ะตาย
สิ้นเสียงพระนารายณ์ได้ชัก9 มมออกมายิงนนทกจนสิ้นใจตาย
มันทนยังไม่ตาย
อย่าถามว่าใครเป็นคนคิดบท ปืน9 มม.